เช้านี้นะครับ พามาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติที่ดูแล้วสดชื่น สวยงามมากนะครับ เป็นภูเขาหินปูน รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ อยู่ที่บ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงบริเวณเขาหินปูนตรงนี้นะครับ จะมีค้างคาวเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปถ่ายทำเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายมาให้ดูนะครับ ดูท้องฟ้านะครับ สวยงามจริงๆ มันเหมือนฝนจะตกอะดูน่ากลัวมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเนินมะปรางอำเภอที่น่าท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มันจะมีหอชมค้างคาวด้วยนะครับเขาเขียนไว้หอชมค้างคาวโอ้โหท้องฟ้าถ่ายรูปออกมามันสวยมากเลย เรากำลังไปกับพระนะครับ เราขับรถตามพระนะครับ เป็นเด็กวัดหนึ่งวัน รีสอร์ทเยอะแยะเลยนะครับ ที่บริเวณเขาหินปูนแห่งนี้